กลางดึกสงัด ท่ามกลางความเงียบของกรุงเทพเขตชานเมือง บนดาดฟ้าของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มีร่างหญิงสาวยืนอยู่เพียงลำพัง เธอยืนนิ่ง เงียบ เหม่อลอยอยู่ตรงริมขอบสุดของดาดฟ้า สายลมเย็นเยือกพัดกระแทกเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอกลับไม่แม้แต่จะขยับหนี ที่ข้อแขนของเธอ ยังปรากฏรอยเข็มฉีดน้ำเกลือ หยดเลือดสีเข้มไหลซึมออกมา เปื้อนชุดคนไข้สีซีดที่เธอใส่ ที่มันดูหลวมเกินตัว เธอก้าวเท้าอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคงราวกับแรงดึงดูดบางอย่างกำลังนำพาเธอไป เธอเดินมาจนถึงขอบกำแพงเตี้ยๆที่สูงเพียงระดับเอว ตอนนี้เธอไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงสายตาที่ว่างเปล่า เหม่อลอยจนหน้าขนลุก และในวินาทีนั้นเองเธอค่อยๆยกขาขึ้นข้างหนึ่ง เหยียบลงบนขอบคอนกรีต ก่อนที่ร่างทั้งร่าง จะปีนขึ้นไปอย่างไร้ความกังวล ไม่มีใครรู้ ว่าในหัวของเธอคิดอะไรหรือเธอตอนนี้ยังเป็นเธออยู่จริงๆหรือไม่ สิ่งเดียวที่รู้แน่ๆหญิงสาวคนนั้น กำลังจะก้าวลงไปสู่ความว่างเปล่าที่ไม่มีวันย้อนกลับคืนมาได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของมุกหญิงสาววัยสามสิบต้นๆผู้ที่มีชีวิตเรียบง่ายทำงานรับราชการอยู่ในจังหวัดเล็กๆอย่างสิงห์บุรี เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่กลับเลือกที่จะรักใครบางคนอย่างไม่ธรรมดา เมื่อเธอมอบหัวใจให้กับเด็กหนุ่มที่อายุห่างจากเธอมากกว่าสิบปี ชีวิตของมุกก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เงียบขึ้น เหงาลึก และค่อยๆถูกดึงให้ห่างจากโลกใบเดิมของเธอ หลายคนบอกว่าเธอนั้นหลง บางคนบอกว่าเธอนั้นแค่เหงาแต่สำหรับมุก ความรักครั้งนี้มันคือทั้งหมดของชีวิต และเมื่อวันที่ความรักนั้นพังทลายลง มันไม่ได้จบลงแค่ด้วยน้ำตา แต่มันกลับกลายเป็นต้นทาง ของบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่มีใครอธิบายได้ มุกเป็นผู้หญิงที่ดูดีน่ามองสุขุมและมีระเบียบในชีวิตจนทุกคนมักคิดว่าเธอน่าจะมีคนรู้ใจอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงมุกกลับต้องอยู่คนเดียวมาตลอดเพราะคำว่าดูดีเกินไป มันกลับกลายเป็นกำแพงที่ทำให้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ บางคนก็แค่แอบมองแต่ไม่เคยมีใครกล้าพอที่จะเดินเข้ามา และนั่นก็อาจเป็นเหตุผลที่เมื่อมุกได้รู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งเธอจึงเผลอเปิดหัวใจออกไปอย่างไม่มีเงื่อนไข เฟิร์ส เด็กวัยรุ่นอายุเพียง สิบแปด ปี ลูกชายเจ้าของร้านชำเล็กๆในตลาดสด ตอนนี้เขาเพิ่งขึ้นม หก เขามีท่าทางที่สดใส พูดเก่ง ขี้อ้อน และดูเหมือนจะเข้าใจมุกในแบบที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากแค่การพูดคุย กลายเป็นมิตรภาพ จากมิตรภาพก็ค่อยๆกลายเป็นความผูกพัน ก่อนที่มุกจะยอมรับว่าเธอกำลังตกหลุมรักใครบางคนที่เด็กกว่าตัวเองค่อนข้างมาก ในตอนแรกทั้งคู่คบกันเงียบๆ แต่ไม่นานมันก็เริ่มเปิดเผย แม้ใครต่อใครจะมองว่าความรักครั้งนี้มันไม่สมดุล แต่มุกกลับไม่เคยลังเลเลยแม้แต่น้อย เธอเปย์ทุกอย่างให้เฟิร์ส ค่าใช้จ่าย เสื้อผ้า โทรศัพท์ เงินรายเดือน แม้กระทั่งค่าเรียนพิเศษ ไม่ใช่เพราะเธอถูกหลอก แต่มุกรักของเธอจริงๆ เพราะมุกรู้ว่าเด็กวัยนี้ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง เธอแค่หวังว่าการดูแลของเธอนั้นจะทำให้ความรักของเธอนั้นอยู่ได้นานขึ้น แต่สิ่งที่มุกไม่รู้เลยก็คือ เฟิร์ส ไม่ได้หยุดอยู่ที่เธอ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่ถึงหกเดือน ความหวานที่เคยมีก็เริ่มเจือจาง บทสนทนาเริ่มน้อยลง คำว่ารักเริ่มแห้งเหือด และสายตาของเด็กหนุ่มคนนั้นก็เริ่มมองผ่านเธอไปยังที่อื่น แม้อายุจะมากกว่า แต่มุกไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อนเลย ในเรื่องของหัวใจ เธอเหมือนเด็กสาวที่เพิ่งหัดเดิน และเมื่อได้รักใครสักคนจริงๆ เธอก็พร้อมที่จะเชื่อทุกคำพูด เฟิร์ส คือโลกทั้งใบของเธอ เขาพูดอะไร มุกก็เชื่อแบบไม่มีข้อแม้ บางครั้งเธอรู้สึกแปลกใจ แต่ก็พยายามไม่คิดมาก แม้กระทั่งความสัมพันธ์เริ่มแปลเปลี่ยน จากความรักธรรมดา กลายเป็นบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เฟิร์สเริ่มพาเธอไปสู่อะไรบางอย่างที่มุกไม่คุ้นเคย กิจกรรมทางเพศที่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่ที่มากกว่านั้น มันคือการสลับคู่นอน ที่เฟิร์สจัดหาเพื่อนมาเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ ในตอนนั้น มุกแทบไม่ได้รู้สึกอะไร เธอทำทุกอย่างโดยไม่โต้แย้ง ไม่ใช่เพราะชอบ แต่เพราะหวังว่าเฟิร์สจะยังรักเธออยู่เหมือนเดิม เธอเชื่อว่านี่อาจเป็นแค่รสนิยมของเด็กหนุ่มที่ยังอยากลองในสิ่งที่ต่างออกไป และเธอก็พยายามตามให้มันทันเพื่อไม่ให้เขาหลุดลอยไปไหนได้ แต่สิ่งที่มุกไม่รู้เลยก็คือ ทุกครั้งที่เธอยอมทำ เฟิร์สได้ติดตั้งกล้องเล็กๆซ่อนไว้ตามมุมต่างๆของห้อง ถ่ายเอาไว้ทุกวินาทีทุกเสียง ทุกภาพ โดยที่มุกไม่รู้ตัว เพราะในมุมของเฟิร์ส มันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์ แต่มันคือสิ่งที่ใช้ผูกมัดเธอไว้ อย่างแนบเนียน ในสายตาของคนทั่วไปเฟิร์สกับมุกดูเหมือนจะเป็นคู่รักที่รักกันดี ถึงแม้จะดูแปลกตาไปบ้างในเรื่องของวัย มุกทำทุกอย่างเพื่อเฟิร์สแม้บางอย่างจะฝืนใจ แม้บางอย่างจะขัดกับหลักในการดำเนินชีวิตของเธอที่เคยยึดถือมา แต่สิ่งที่มุกไม่อาจยอมรับได้เลย นั่นก็คือเฟิร์ส เริ่มแอบมีความสัมพันธ์ลับกับคู่นอนที่เขาเคยใช้สลับกันระหว่างพวกเขา จากแค่กิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราวที่เธอคิดว่า ทำเพื่อให้เขามีความสุข มันกลับกลายเป็นเรื่องที่เขาต้องไปศาลต่อโดยไม่บอกเธอแม้แต่น้อย มันผิดจากข้อตกลง เมื่อมุกจับได้ มันไม่ใช่แค่ความผิดหวังแต่มันคือการแตกสลายของความรักทั้งหมดที่เธอเคยมีให้ พวกเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรงและมุกตัดสินใจจะเดินออกมาจากชีวิตของเขา แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะถึงเฟิร์ส จะไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์เท่าเดิมแต่สิ่งที่เขาแคร์และต้องการอยู่เสมอ นั่นก็คือเงิน ก่อนหน้านั้นมุกเคยโอนเงินให้เขาเดือนละสองหมื่นเพราะเธออยากให้เขาเรียนต่อสบายๆไม่ต้องลำบาก แต่เมื่อใจของเธอเริ่มหมดจำนวนเงินก็เริ่มลดลงจากสองหมื่นก็เหลือหนึ่งหมื่นจากหนึ่งหมื่นเหลือห้าพัน และบางเดือนเธอก็ไม่ได้ให้เลย เฟิร์สไม่ทันตั้งตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้เขาเริ่มโวยวายเริ่มตามรังควาน เริ่มพูดในสิ่งที่มุกไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน และนั่น คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ที่จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ได้ดังขึ้นท่ามกลางเสียงพูดคุยที่อื้ออึงในสำนักงานแห่งหนึ่ง มุกนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะอย่างเงียบๆแต่สายตาก็เหลือบไปเห็นกลุ่มเพื่อนที่กำลังยืนรุมโทรศัพท์มือถือกันอยู่ เสียงซุบซิบเบาๆปนกับเสียงหัวเราะอย่างเขินๆดังลอดออกมาเป็นระยะระยะ เธอลุกจากเก้าอี้เดินเข้าไปอย่างไม่คิดอะไร แต่เพียงแค่เธอเห็นภาพในหน้าจอโทรศัพท์ ร่างกายของเธอก็แข็งค้างขึ้นมาในทันที ในโทรศัพท์เครื่องนั้น คือภาพของหญิงสาวเปลือยกายคนหนึ่ง กำลังอยู่บนเตียงกับชายหนุ่ม แม้จะมีการเบลอหน้าและเซ็นเซอร์จุดที่ล่อแหลมแต่มุกจำได้ทันที ว่ามันคือตัวเธอเอง ใบหน้าของมุกซีดเผือดราวกับเลือดในกายถูกดูดออกไปจนหมดเธอฝืนยิ้มอย่างเก้อๆก่อนจะค่อยๆถอยห่างออกจากกลุ่มเพื่อนกลับไปนั่งโต๊ะทำงานของตัวเองเหมือนคนไร้วิญญาณ เธอคิดว่าจากการเบลอและปิดขนาดนั้น ไม่น่าจะมีใครรู้แน่นอนว่าคนในรูปคือเธอ แต่มันก็แค่ตอนนี้ แล้วต่อจากนี้ล่ะ เสียงหัวใจของเธอนั้นเต้นรัวสั่นแรงและไร้จังหวะ สมองของเธอตอนนี้มันรวนเหมือนช็อตกันไปทั้งหัวมันทั้งหวาดกลัวและอับอายที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน และในจังหวะที่เธอยังตั้งสติไม่ได้ โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากเฟิร์ส ที่รัก คงเห็นแล้วสินะ ต่อไปก็ว่าง่ายๆหน่อยนะครับ มุกจ้องข้อความนั้นนิ่ง มือของเธอสั่น น้ำตาซึมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เธอรู้ทันที ว่าเธอกำลังตกเป็นกับดักที่ไม่มีใครช่วยเธอได้เลยสักคน เวลาผ่านไป มุกยังคงทำงานราชการในตอนกลางวันและทำงานพิเศษในตอนกลางคืนเพื่อหาเงินมาให้เฟิร์สที่กลายเป็นดั่งเจ้าชีวิตของเธอ คนที่ไม่ใช่แค่เรียกร้องเรื่องเงินทองแต่ยังควบคุมเธอด้วยรูปภาพกับคลิปที่ไม่มีใครควรได้เห็น ทุกครั้งที่เธอพยายามจะหนีภาพเหล่านั้นก็จะค่อยๆถูกส่งต่อไปทีละนิดทีละคน และตอนนี้คนในสำนักงานและคนใกล้ตัวมุกทุกคน เริ่มรู้แล้ว ว่าผู้หญิงในภาพพวกนั้น มันคือมุกเอง เวลาช่วงสายของวันธรรมดาในตลาดอันเงียบเชียบ เสียงเบรกของรถตำรวจหลายคันได้ดังฉีกอากาศออกเป็นเส้นๆ เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาที่หน้าร้านของเฟิร์สพร้อมหมายจับพ่อของเขาในข้อหาฮั้วประมูลและติดสินบนเจ้าหน้าที่ เสียงโวยวายการต่อต้านและกล้องนักข่าวถูกรุมถ่ายทำให้ผู้คนแถวนั้นมามุงกันแน่น และตกเย็นศาลไม่ให้ประกันตัวพ่อของเฟิร์สก็ต้องนอนคุกแบบไม่รู้วันได้กลับออกมา ชื่อของข้าราชการอีกหลายคนถูกลากไส้ตามกันออกมาด้วย ทั้งเทศบาล อบจ หัวหน้าฝ่ายโยธา ไม่มีใครรอด ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น ค่อยๆดึงพวกเขาลงหลุมไปทีละคน และหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เจ้าหน้าที่ก็บุกไปที่ร้านของเฟิร์สนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไปเพื่อจับแม่ของเฟิร์ส ข้อหาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน และปล่อยเงินกู้นอกระบบ ไม่มีใครมาประกันตัว ไม่มีเงิน ไม่มีคน แม่ของเฟิร์สถูกพาขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาด้วยใบหน้าที่อับจนหนทาง เธอคือคนที่สองของครอบครัว ที่ต้องไปนอนในคุกในเวลาห่างกันไม่ถึงสิบวัน และแล้วอีกสามวันต่อมา รุ่งเช้าหลังป่าช้ารกร้างท้ายเทศบาล มีเด็กกวาดถนน พบศพหญิงสาวผูกคอตายใต้ต้นตะเคียน ใกล้ๆศพ มีจดหมายที่เปื้อนด้วยรอยน้ำตา และคลิปในโทรศัพท์มือถือที่ถูกเปิดค้างทิ้งไว้ เธอคือน้องสาวของเฟิร์ส ที่ไม่อาจรับไหว หลังคลิปลับกับชายมากมายนับร้อยคน ถูกปล่อยออกมาว่อนเน็ต ชาวบ้านซุบซิบนินทากันว่าเธอเคยใช้ชีวิตแบบฟุ้งเฟ้อ เสเพลตามแบบของพี่ชาย มีความสัมพันธ์ร่านสวัสดกับชายหลายคนในพื้นที่ เมื่อความจริงถูกประจาน เธอก็เลือกจบทุกอย่าง ลงด้วยชีวิตของเธอเอง และทุกฉากความพังทลายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการจับกุมที่หน้าร้าน เสียงร้องไห้ในห้องขัง หรือศพที่ถูกแขวนคอใต้ต้นไม้ จะมีเงาดำร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเสมอ เงานั้นยืนอยู่หลังฝูงชน ยืนอยู่ริมซอย ยืนอยู่ใต้เงาของอาคาร และในเงานั้น ทุกครั้งก็จะมีริมฝีปากที่ค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม มันเยือกเย็นส่งออกมาจากมุมมืด เธอคนนั้นคือมุก หญิงสาวที่เคยพัง และตอนนี้เธอก็กำลังเฝ้ามองพวกเขาพังครืนลงมาทีละคน เวลากลางดึกของวันธรรมดาวันหนึ่ง ที่ร้านของเฟิร์ส ที่ในตอนนี้ดูเหมือนซากบ้านร้าง มากกว่าร้านขายของ ของใช้วางกองและเกะละกะ ข้าวของบางชิ้นก็หมดอายุ จนมีเชื้อราเกาะ กล่องมาม่าถูกแกะกินจนเหลือแต่กล่องเปล่า ถ้วยชามในอ่างก็ขึ้นคราบ แห้งกรัง เหมือนไม่มีใครล้างมาหลายวัน เฟิร์สในเสื้อยืดขาดๆ นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แบบสังกะต่าย สายตาของเขาเหมือนคนที่ไม่มีอนาคต โรงเรียนก็พ้นสภาพมานานแล้ว เขาไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีเพื่อน พ่อแม่และน้องสาวของเขาก็หายไปหมดแล้วจากชีวิต และทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถเก๋งคันเก่าดังขึ้นที่หน้าร้าน เสียงเบรกที่เขาคุ้นเคยมากกว่าใคร เฟิร์สชะงักเงยหน้าขึ้น เสียงนั้นคือเสียงรถของมุกเอง เขารีบลุกขึ้นกำลังจะวิ่งออกไป แต่ขากลับหยุดลงกลางทาง เขานึกถึงสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้กับเธอ เมื่อเดือนก่อน เขาคือคนที่ปล่อยคลิปของมุกเองกับมือ มันเป็นคลิปแบบไม่เซ็นเซอร์ เห็นทุกอย่างชัดเจน และคลิปเหล่านั้นก็กระจายว่อนไปทั่วเน็ตอย่างรวดเร็ว เฟิร์สตั้งใจจะทำลายเธอ และก็ทำได้จริงๆ แต่คืนนี้ มุกก็ยังกลับมา ประตูรั้วหน้าบ้านค่อยๆเปิดออก มุกอยู่ในชุดเดรสสีหม่น เดินลงมาจากรถอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอแต่งแบบจางๆ แต่ในตานั้นเยือกเย็นจนไม่เหมือนคนเดิม เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ เฟิร์สพยายามรวบรวมความกล้า เดินเข้ามากอดเธอแน่น หอมแก้มเธอ และก็พูดคำหวานมากมาย ราวกับเป็นวันแรกที่เคยจีบกัน แต่มุกกลับยืนนิ่ง ไม่ผลักไส ไม่ตอบรับ เธอแค่ยิ้มบางๆ และถามเสียงเบาขึ้นมาว่า
กินอะไรหรือยัง มุกซื้อข้าวมาฝาก
เฟิร์สยิ้มดีใจ คิดไปว่ามุกให้อภัยทุกอย่าง เพราะยังรักเขามาก อีกอย่างมุกคงสงสารเขา เพราะตอนนี้เขาก็ไม่เหลือใคร แม้แต่วินาทีนี้ เขาเองก็ยังลำพองใจว่าทุกอย่าง มันยังเป็นของเขาอยู่ เฟิร์สรีบแกะข้าวกล่องออก ข้าวร้อนๆ กลิ่นหอมชวนหิว เสิร์ฟมาในกล่องเรียบๆ เขากินอย่างอร่อยอร่อย โดยไม่รู้เลยว่านี่อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายในชีวิตของเขา บรรยากาศภายในร้านเริ่มเงียบงันอีกครั้ง หลังจากที่เฟิร์สกินข้าวเสร็จ เขานั่งหอบเล็กน้อย ก่อนจะหันไปมองมุก ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ข้างฝา อร่อยดี ขอบใจนะมุก เหมือนเมื่อก่อนเลยนะ เราสองคนที่เคยอยู่ด้วยกัน เฟิร์สยิ้มอ่อน เหมือนพยายามขุดความทรงจำดีๆขึ้นมา น้ำเสียงเขาฟังดูนุ่มนวล เหมือนชายผู้ไม่เหลือใครอีกแล้วในชีวิต จำได้ไหม ในตอนนั้นที่ไปเที่ยวหัวหิน มุกหลงอยู่ริมทะเล แล้วเราก็วิ่งตามหากันตั้งนาน ตลกดีนะ แต่ไม่มีคำตอบใดๆ มุกยังนั่งเงียบ จ้องหน้าเขานิ่งๆ ไม่กระพริบตาเลยแม้แต่นิดเดียว แสงไฟนีออนบนเพดานเริ่มกระพริบ เฟิร์สเริ่มรู้สึกเย็นสันหลังอย่างบอกไม่ถูกแต่เขาก็ยังพยายามฝืนยิ้มพยายามรักษาโอกาสสุดท้ายที่อาจหลงเหลืออยู่ มุกไม่ดีใจเหรอที่เราได้เจอกันอีก มุกยังนิ่ง ริมฝีปากของเธอขยับเพียงเล็กน้อยเหมือนจะกำลังกลั้นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดเอาไว้ เฟิร์สกลืนน้ำลาย ห้องเริ่มเงียบเกินไป เสียงจิ้งหรีดเสียงลมเสียงทีวีตอนนี้มันก็ได้หายไปหมดสิ้น เขารู้สึกไม่ชอบมาพากลแต่ก็ยังไม่กล้าแสดงออก มุกค่อยๆลุกขึ้นก้าวไปอย่างช้าๆไปทางครัว เท้าเปล่าของเธอนั้นได้กระแทกกับพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ เธอหยุดอยู่ที่หน้าลิ้นชัก แล้วดึงมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งออกมา เงาของคมมีดสะท้อนแสงไฟนีออนที่กำลังดับวูบวาบ เฟิร์สรีบลุกขึ้นยืนมุกมุกมุกจะทำอะไรนะ มุกไม่ตอบ เธอเดินย้อนกลับมา ช้าๆไม่เร่งรีบราวกับรู้ว่า เหยื่อไม่มีทางหนีไปไหนได้แน่ๆเมื่อมาถึงตรงหน้าเฟิร์ส เธอยกมีดขึ้น แล้วก็ฟันฉับเข้าไปใส่นิ้วตัวเองอย่างแรง นิ้วมุกขาดหล่นลงพื้นเลือดพุ่งกระฉูดแต่เธอก็ยังยืนยิ้มนิ่งๆไม่มีแววของความเจ็บปวดใดๆ เฟิร์สกรีดร้องเสียงหลงหันหลังวิ่งหนีไปทางประตูหลังบ้าน แต่มุกกลับมายืนขวางตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เขาผงะตอนนี้เขารู้แล้วว่ามุกผิดปกติแน่นอนเฟิร์สวิ่งย้อนกลับมาที่หน้าร้านเปิดประตูเพื่อที่จะวิ่งออกไปแต่มุกก็ยืนขวางอยู่ตรงนั้นอีกมาได้ยังไงราวกับหายตัวได้เฟิร์สเริ่มวิ่งพล่านไปทั่วเหมือนสัตว์ที่จนตรอกหายใจหอบตาพร่ามัวมือสั่นระริกหัวใจเต้นดังตุบๆจนแทบจะระเบิดออกมา พร้อมๆกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบาของมุกที่ดังตามไปทุกฝีก้าวของเขาว่า
จะรีบไปไหนเหรอเฟิร์ส ไหนบอกว่ารักกูนักรักกูหนาไง แล้วจะหนีกูไปไหนเหรอ
ทุกมุมของบ้านที่เขาวิ่งหนีจะมีร่างของมุกยืนอยู่แต่สภาพของมุกเริ่มเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่สะสวยก็กลายเป็นเน่าหนอนร่างกายผุพังส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วบ้านและจนสุดท้ายเฟิร์สวิ่งเข้าไปในครัวแล้วสะดุดปลั๊กไฟที่เสียบพ่วงหลายเต้าแบบมั่วซั่วเสียงดังเปรี้ยประทำให้เกิดประกายไฟขึ้นตรงปลั๊กก่อนจะลามไปโดนกล่องกระดาษและน้ำมันทอดอาหารเก่าที่ค้างอยู่ในกระทะ ไฟลุกพรึบขึ้นในทันที เฟิร์สร้องลั่นพยายามหาทางดับไฟแต่มันลามเร็วเกินไปทั้งบ้านเป็นไม้เก่าๆและของแห้งเต็มไปหมดไม่กี่วินาทีต่อมาไฟก็ลุกไปทั่วเฟิร์สกรีดร้องวิ่งหาทางออกอีกครั้งแต่ก็ไม่มีทางไหนให้ไปทุกประตูมีร่างที่เน่าเปื่อยของมุกยืนขวางอยู่ทุกบาน มุกยืนนิ่งในเปลวไฟเธอเพียงยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่มีสีหน้าท่าทางที่สะใจแบบสุดๆ เช้ามืดวันต่อมา เพลิงสงบบ้านของเฟิร์ส กลายเป็นเถ้าถ่านมีเพียงร่างที่ไหม้ไฟเกือบทั่วทั้งตัวของเฟิร์สที่นอนกรีดร้องดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่หน้าร้าน ก่อนที่จะมีคนเข้ามาช่วยดึงเขาออกจากกองเพลิงได้ทันเพียงแค่เสี้ยววินาที รถเก๋งคันสีขาวไม่เคยมาจอดอยู่ที่หน้าร้าน และไม่มีใครหรือพยานหลักฐานอะไร รับรู้ถึงการมาของผู้หญิงที่ชื่อมุกเลยสักคน แต่ในซากกองเพลิงที่เพิ่งมอดดับไป ควันจางๆที่ลอยตลบอบอวนนั้น ข้างใน มีเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ยืนส่งยิ้มออกมาไกลๆมุก เธอยืนอยู่ตรงนั้น หลังจากที่เฟิร์สปล่อยคลิปลับของมุกลงอินเทอร์เน็ตเพราะเธอไม่ยอมให้เงิน มุกในตอนนั้นที่เจ็บช้ำและไร้ทางออกได้ตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายที่บ้านพักแต่เธอไม่ตาย มุกถูกเพื่อนข้างห้องช่วยไว้ได้ทัน และถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเพราะอาการเธอโคม่า ระหว่างที่ร่างกายค่อยๆฟื้น มุกกลับรู้ว่าจิตใจของเธอไม่มีวันหาย เธอทนอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว และในคืนหนึ่งมุกปีนระเบียงโรงพยาบาล และกระโดดลงมาสู่ความเงียบงัน ไม่มีวันกลับขึ้นมาได้อีก ไม่มีใครรู้การจากไปของเธอแม้กระทั่งเพื่อนสนิท ญาติพี่น้องเพียงไม่กี่คนมารับศพเธอกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัย มันเป็นการจัดการแบบเงียบๆจากคำสั่งเสียของเธอ ที่เขียนไว้ที่ข้างเตียงคนไข้ แต่หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราววุ่นวายก็เริ่มปะทุขึ้น พ่อของเฟิร์สถูกจับในข้อหาติดสินบนและหัวประมูล หลักฐานทั้งหมดถูกส่งตรงถึงสำนักนายกรัฐมนตรีโดยไม่ใช่ใครอื่นนอกจากมุก ที่จัดการทุกอย่างไว้ก่อนตาย แม่ของเฟิร์สก็ถูกจับในข้อหาเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนและปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย เพราะมีคนส่งหลักฐานไปยังสำนักงานตำรวจภูธรประจำพื้นที่และคนคนนั้นก็ยังเป็นมุก มุกทำได้ไม่ยาก เพราะเธอเองก็มีตำแหน่งในหน่วยงานรัฐ รู้ขั้นตอนในการจัดการทั้งหมด เธอเป็นข้าราชการ มีเส้นสาย มีอำนาจ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่รับเรื่องร้องเรียนจากมุก ไม่กล้าโอ้เอที่จะทำงานสืบสวนและจับกุม เพราะพวกเขาก็กลัวมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ที่ยังค้างคอพวกเขาอยู่ เพราะมุกบอก มุกเอาจริงทุกคน คนใหญ่คนโตที่โดนลากคดีไปด้วย บางคนคือคนที่เคยร่วมหลับนอนกับเธอ บางคนคือคนที่เคยลงนามไล่เธอออกจากงาน เพราะความเสื่อมเสียที่พวกเขาเองก็มีส่วนร่วม และสุดท้าย น้องสาวของเฟิร์ส หญิงสาวผู้เคยใช้ชีวิตเหลวแหลก ถูกแบล็กเมล์จากใครบางคน จนตัดสินใจผูกคอตายที่หลังป่าช้า เธอไม่ได้ตายเพราะมุก แต่ตายด้วยวิธีการเดียวกันกับที่เฟิร์สเคยใช้ทำลายชีวิตคนอื่น รวมทั้งชีวิตของมุกด้วย เรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนเป็นบ่วงกรรมที่ร้อยตัวเฟิร์สไว้จนแน่นหนา ทุกคนเชื่อว่าเฟิร์สตาย แต่ความจริงเขายังไม่ตาย เขารอดมาได้ในสภาพที่ไม่มีใครอยากจำ แผลไฟไหม้เกือบทั้งร่าง เนื้อหนังละลาย ดวงตาเลือนลาง ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรัก เขากลายเป็นเพียงผู้ป่วยอนาถา ที่นอนนิ่งอยู่ในห้องพักคนไข้ของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ร่างกายที่เริ่มผุพัง เน่าออกมาจากข้างใน รอวันตายจากโลกนี้ไปอย่างช้าๆ มันยิ่งกว่าตายทั้งเป็น นี่คือคำนิยามของเฟิร์สในตอนนี้